หลอกมันจะพาไปเที่ยวบาร์โฮสไหนดูชุดดิ ไหนเธอ work สิไหนไหน ดูแลพี่ไกด์ให้ดีเลยนะ นั่นแหละ
ไม่ลงแล้วนะไม่ลงแล้วนะ
ว้าย
รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาหรืออ b บูริตี้เพศทางเลือกอื่นๆ แต่อย่างใด เพราะเรารู้และเข้าใจว่าทุกเพศเท่าเทียมกัน โปรดดูเพื่อความบันเทิงงดดราม่าทุกชนิดรับทราบ
ถึงแล้ว จอดตรงเนี้ยแหละ ไอ้ เฮ้ยมันก็ทิ้งแม่มาเลยว่ะที่จอดรถมันจอดตรงนี้ก็ได้แต่มันไปแล้วเงินก็อยู่กับมันโทรศัพท์ก็หายไปไหน จะตามยังไงวะเนี่ยโอ้ยนินโว้ยเอางี้คุณผู้ชมไม่ต้องสนใจนินก็ได้วันนี้ที่มาเจอหน้าหนิงตอนนี้เพราะเราอยู่กับช่อง YouTube Getfill แล้วเราจะมากับรายการทัวร์กระเทย เป็นรายการที่จะทำให้หนิงได้ระบายอารมณ์ความเครียดช่วงนี้เพราะลูกๆกระเทยเยอะมากแล้วภารกิจแรกวันนี้ที่เอาลูกๆกระเทยมาออกหน้าสื่อแบบนี้ก็คือจะเอาลูกกระเทยหลอกมันจะพาไปเที่ยวบาร์โฮสรับรองว่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าการแกล้งคนกรรมมันกำลังจะตามสนองเพราะไม่มีใครเลยตอนนี้และไอ้นินมันทิ้งรอว่ะ เฮ้ยมันทิ้งจริงๆไหวนินอะ เฮ้ยไกด์มาแล้ว ไกด์มาแล้ว
ที่ว่าว้าวที่ว่าเด็ดที่ว่าดีปานิตาอยู่ไหน
เฮ้ยเรียกใคร
ว้ายคุณแม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เมื่อกี้เรียกใครปณิตา
แม่หูฟันหรือเปล่า
เดี๋ยวขอโทษนะคุณผู้ชมมึงมา BM เลยเหรอ
แม่บอกอ่ะแม่พูดโจทย์
ใครมาส่ง โจทย์คือวันนี้ฉันจะพาแกไปเที่ยวบาร์โฮ
แม่บอกว่าบาร์โฮสผู้ชายว้าวแซบ
ส อ่ะ
อ้าวแล้วถ้าหนูนั่งวินมาอ้าวแล้วใครจะชูดหนูไปชูดใครเขาจะเชื่อถือ
ไหนดูชุดดิ โอ้
ได้ไหม
ไหนเธอ work สิไหนไหน
ได้ไหม
โอ๊ยตายแล้ว
ได้ไหมได้ไหมคือพอมากเอาจริงๆแม่วันนี้หนูบอกเลยว่าหนูเมื่อคืนหนูนอนก่อนสวดมนต์หนูบอกเลยว่าต้องได้ใหญ่ยาวจึ้ง มาเลยพร้อมวันนี้ welcome มากเด็ดไหมอ่ะพูดก่อนร้านนี้ร้านเนี้ย Only Friend Bangkok
Only Friend รู้จักปะล่ะ
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอ่ะ
นี่คือร้านดังแถวย่านนวมินทร์ใกล้ๆบ้านดิฉันเลยไปเลยไหมล่ะรับรองว่านะโอ้โหเขาจะดูแลไกด์อย่างดีไกด์จะเป็นครีเอทีฟที่เก่งทำงานได้ดีมี
อุ้ย
energy มีพลังจะได้ชูดทุกอย่างอย่างที่ต้องการ
ที่สุด
ที่ไกด์จะเอาอะไรยังไงแล้วไกด์จะเอากี่ช็อตกี่ดื่มนะไกด์เรียกไปเลยแม่จ่ายให้เอง
แต่สัญญาก่อน
ว่า
แม่จ่ายทุกบาทไม่มีเก็บบิลเรียกที่หลัง
ไม่มีเก็บเป็นที่เรียกทีหลังเลย
ไม่มีบิลเก็บเรียกที่หลังนะคะ
คนอย่างปณิตาเสียเงินได้เสียหน้าไม่ได้ไปเลยปะล่ะ
พร้อมเลย
แต่ต้องเอาให้สุดนะ
สุด
สุดนะ
สุด
ไปพร้อม
มา
พาไกด์มาเที่ยวเป็นครีเอทีฟวันนี้ต้องพามาเที่ยวบอกว่าจะพามาเที่ยวบาร์โฮส
ได้ค่ะ Welcome to OnlyFans Bangkok ไปค่ะแม่ดูซ้ายขวาเป็นไงคะ
เป็นไงจ๊ะ
เป็นไง
ดูแลพี่ไกด์ให้ดี พาพี่เขาไปเลยค่ะ
พาไปเลยค่ะเนี่ยซ้ายขวาเลยเป็นไงจ๊ะ
แม่สอนหน่อยคือเอาอย่างนี้หนูมาโฮสครั้งแรกการยกพูดอะไรยังไงมันต้องแบบไหนแม่สอนหนูหน่อย
มันง่ายมากเห็นปั๊บคนไหนเทสหนูคนไหนคิดว่าใช่คนไหนคิดว่าใหญ่ก็คิดเอาคนนั้นแหละ
อะไรนะใหญ่คือไม่มีไม่ใช่หรอแม่
ไกด์แม่เอลูกสาวหนูคนนี้เรียบร้อยมาก แล้วเป็นแบบเขาเรียกว่ากระเลยทุยที่แบบเป็นแม่ชีวันๆนะหนูจะต้องตามมันมาหาหนูที่บ้านเปียมาหาแม่หน่อยมาสวดมนต์เป็นเพื่อนแม่หน่อยไอ้นี่มาสวดมนต์เป็นเพื่อนหนูนะมันเป็นเด็กเรียบร้อยมากก็เลยต้องพามันมาเป็น
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสวดมนต์ของเขาเนี่ยนะคะมันจะอยู่หรือจะแตกนะคะ
ว่าจะสวดแบบนี้หรือว่าจะสวดแบบนี้
โอมไม่เธอละโอมไม่เธอโอมหรอ
พูดอะไรกันอ่ะช่วยทำให้หนูเข้าใจหน่อยได้ป่ะ
เดี๋ยวอยู่ไปแม่จะรู้เองว่าสวดแบบอย่างนี้มันเป็นยังไง
มันคืออะไรวะ
โอ๊ยแม่มาเลย
มาเลยเรียกเด็กมาดีกว่า
หนูพร้อมแล้ว
เราต้องให้มันใจแตกที่นี่แหละให้ใจแตกเรียกขึ้นเวทีค่ะ
ลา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 
ถึงแม้ไม่มี แต่ก็ บอกเลยเด็ดกว่า
แม่เปิดใจเปิดใจ
เปิดใจเปิดใจ
บ้าแกอีเปียไม่เป็นจริงๆ
แม่เอาจริงคือตัวหนูไม่เคยเหมือนกันพอรู้ว่าหนึ่งโดนหลอกสองเข้ามา
ใครหลอกนี่ไม่ได้หลอก
แต่ชีวิตมันต้องเปิดใจ
นี่เอางี้ไหมจะมาทำงานที่นี่ไหม
ลองไปยืนข้างบน
เดี๋ยวลองขึ้นไปยืน
ขึ้นไปยืนไปดาวเด็กในวันนี้ของเรา
นั่นแหละ
ไม่ลงแล้วนะ
เพื่อไม่ให้เสียหน้าแม่ให้ไปเลย10 ดื่ม
10 ดื่ม 1,800 บาทสำหรับพวกเราดูน้อยๆใช่ไหมสำหรับเด็กคือมหาศาลมาก เวลาได้ดื่มปั๊บ10 ดื่มให้อะไรเชิญหุ้นส่วนค่ะให้ใส่สะพาย
ลองขึ้นไปทำแบบ100 ดื่มให้แม่
พี่เบียร์ขึ้นมาทางนี้
ปักขึ้นไป100 ดื่ม
ลูกค้าจะให้100 ดื่มเท่ากับ 18,000 บาท100 ดื่มค่ะ หุ้นส่วนเราให้นะคะ และคุณหนิงคะเชิญขึ้นข้างบนค่ะแล้วก็
ฉันจะยอมเหรอ
อยู่ตรงกลางค่ะและวันนี้นะคุณหนิงให้กี่ดื่มดีคะทุกคนให้กี่ดื่มคะ
หลบไป หลบไป
คุณหนิงให้ 1,000 ดื่มค่ะ ขอมงกุฎด้วยค่ะขอมงกุฎด้วยค่ะขอมงกุฎมีมงด้วย
มงค่ะ
แสดงว่าแต่ละแรงก็จะคนละสี
และมีคนที่ร้านเคยได้ 1,000 กว่าดื่มเรียบร้อยแล้วค่ะจริงน้องแบมค่ะ
โอ้จริงเหรอ
อันนี้คือของแท้ 1,000 กว่าดื่ม500 ดื่ม100 ดื่ม200 ดื่มคือเป็นเรื่องปกติของร้านนี้มาก
หนูรู้สึกว่าคนที่เป็นบาร์เป็น
เออ
host อย่างเงี้ยต้องเป็นคนที่มี skill นะ
อ่า
เออ
เพราะว่าหนึ่งเราต้องแบบ เราเขียนไว้นะว่าต่างคนต่างมีเรื่องเครียดถูกไหมแต่เราต้องเบรกตัวเองแล้วมา
อืม
train คนที่เขามีปัญหามาหาเราอะ
เออ
ซึ่งคนคนนี้ก็คือมันคือ talent อย่างหนึ่งนะ
อืม
ซึ่งหนูมองว่าตอนนี้คือต้องแบบ respect ในอาชีพนี้ด้วย
อืม
งั้นช่วย train สองคนนี้ให้หน่อยได้ป่ะ train สองคนนี้ให้เอ็ด
ปกติแล้วลูกค้ามาเอาเราเป็นยังไง
จะถามก่อนนะคะว่าที่บ้านมีปัญหาเยอะใช่ไหมครับพี่สามารถเอาปัญหามาแบ่งไว้ให้แบมได้เลยนะครับไม่ต้องเอากลับบ้านไปถ้ามาที่นี่เอาแต่ความสุขกลับไป
โอเค ตอนนี้พี่มีหนี้อยู่50,000เอาไปใช้แทนได้ไหมแล้วก็ผ่อนรถ1 คันที่ฝากหน่อยได้ไหม
แม่เหงื่อหนูเริ่มตกแล้วแม่
แล้วจะมีหลายแบบอันนี้แบบนี้นะคะก็จะมีแบบ entertain เอวหวานอยากดูป่ะ
เอวหวาน
เอวหวานเอวหวาน
เอวหวานมา
เอวหวาน
วาย
ขอเรียนเชิญพวกเอวหวานทั้งหลายค่ะ เป็นไงล่ะร้านฉันเป็นไงล่ะถามว่ายาอมยาดมยาหม่องมีไหมตอนนี้
มาให้พี่ไก่เลือกเลย
เลือกเลย
อ่ะเอาใครบ้าง
ชอบแบบไหนดีกว่า
แบบเอาใจเล่นเกมเก่งแล้วก็แบบถึงเครื่อง
เอาน้องแบมเมื่อกี้แล้วกัน ดีไหม
แบมแบมแบม เอาใครมาอีกมา
ดูเองดูเองดูเอง
มาเดี๋ยวหนิงช่วยเลือกบ้างอันปังเหรอ
อันปันก็จะ
อ๋ออันปันเหรอ มาเลยมาเลย มามามา
คนนี้10 ดื่มได้ไหมคะ
คนไหนวะ
คน
ไอ้ฟ้าเธอชอบไอ้ฟ้าจริงๆนั่นน่ะ
แล้วทำไมเธอต้องทำเสียงอ่อนเสียงหวานขนาดนั้นน่ะ
พอแล้วท้าหนูถึงแตกแล้วแม่
ฟ้าลงมาลูก
ฟ้าลงมา
ของใส่เลยค่ะ10 ดื่มตัวเอง
ถูกใจหล่อสูงทุกอย่างดีพี่ให้เลย100 ดื่ม
ทุกคนขอบคุณนะคะบนเวทีลงได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ตอนที่แม่โทรมาหาหนูแม่บอกว่าจะจัดหนักจัดเต็มมาร้านแม่ทั้งที
มาค่ะมาค่ะ
VIP ได้ไหม
เอา VIP จัดไปเลย
จะไม่นั่ง VIP เหรอ
VIP
โต๊ะไหนโต๊ะไหน
ติ๋มตีติ๋มเป้งเป้งติ๋มตัวสวยอย่างตัวไต่เป้งเอาอันนี้ค่ะ
เขาบอกอยากติดแป้งไม่เอาโต๊ะนี้ค่ะ
แม่เดี๋ยวก่อนติดเป้งแปลว่าอะไรอ่ะ
โอ๊ยแม่หนิง
ตลอดเลยหนิงไม่เคยเที่ยวกลางคืนเลยเหรอ นี่คือครั้งแรกของหนิง
หนูไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนหนูไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนคือหนูก็ไปนั่งรอขับรถกลับบ้านให้เพื่อน
เขาถึงไม่รู้เรื่องสับอะไรเลย
แล้วติดเป้งแปลว่าอะไร อะไรวะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันเล่าไม่ได้ออกทีวีไม่ได้ออกรายการไม่ได้
อ่ะกระซิบ
งงมากตอนแรกบอกว่าจะพาฉันมาไปมาใส่กว่าฉันอีก
เอาไป
โอ้โหคุณแม่
ยังไง
นี่แหละโต๊ะ VIP ที่แม่บอกหนูคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่นี่เขาบอกว่าต้องเพิ่มเงิน 1,500 ด้วยนะ
หมายถึงว่าต้องจองก่อน
จองก่อนเพิ่มเงิน 1,500 ทำเพื่อลูกเลย
โอ้ยขอบคุณคุณแม่มากนะ
แต่แค่ไม่เจอผู้ชายก็โอเค จอยๆไปโอเคป่ะ
โอ้ยแม่หนูได้หมดแล้วตอนนี้ชีวิตไม่มีอะไรแล้วตอนนี้หนูจอยจึ้งเรื่องหนูเปิดใจทุกอย่าง
enjoy เลยค่ะดูแลพี่ๆเขาค่ะ ตอนนี้ก็คือกินค่ะ
แม่เนี่ยหนูอยากรู้คือ VIP คือมันมีกับข้าวแบบนี้แล้วมันมีอะไรอีกไหม
เดี๋ยวทางร้านเราจะมีค็อกเทล
มีค็อกเทลกระเช้า
เป็น
กระเช้าเหรอ
เป็นกระเช้าค็อกเทลค่ะ
อุ้ยกระเช้าเป็นแบบไหน
กระเช้าเยี่ยมคนป่วยเหรอหรือกระเช้าเยี่ยมคนแก่ ฮะ
เขา VIP แบบนี้นะคะ
ว้าว แล้วมันคืออะไรอ่ะในเนี้ย
มันก็คือค็อกเทลเด้อ
มากับโต๊ะ 1,500
ใช่ค่ะ 1,500
อ้าวเชิญ
เย้
แล้วคนริงถือออเป็นแบงคอกค่ะ
นี่วันนี้ฉันอยากเมาแม่พวกเธอมากเลยทำไมเขาเอาแรง energy มาจากไหนใครจะตอบแทนว้าอะไรนั่นน่ะ
ทำให้เขาดูหนึ่งครั้ง
ไม่ได้เป็นผู้หญิงยิงเรือต้องสงวนตัวนี่ดูเปียสิวันๆสวดแต่มนต์แล้วก็ทำหน้าเรียบร้อยโอ๊ยพอแล้วพอแล้ว
ทีมงานขอลิฟต์เติมด้วยค่ะน้องปาลิฟ
จริงๆเริ่มมันเริ่มมัน
ไม่แล้วหล่อนไม่สวดมนต์แล้วเหรอ
เขาสับหน้าให้ไอ้ถือเป็นอุเบกขา
อุเบกขาปล่อยวางอ๋อโอเคโอเค
สับหน้าให้อย่างนี้ได้ไหมแล้วก็ชนกันอย่างนี้ได้ปะ
ทำไมฉันจิ้นเฮ้ยทำไมอยู่ๆฉันจิ้นวะ
ไม่เหนียวเลย
เฮ้ยทำไมอยู่ๆฉันจิ้นสองคู่เนี่ยทำไงดีอะอะไรอะ
ความรักมันกินไม่ได้นะไข่ตุ๋นกินได้
โอ้โหความรักกินไม่ได้ไข่ตุ๋นกินได้แม่เอ็มอยู่ใช่ป่ะเมาแม่ไหม เมาแม่ไหมเขาดุแม่ถามจริง
ไม่ดุค่ะแม่ใจดีมากใจดีใจดี
อย่าแอบอย่าแอบ
ไม่ได้เอาจริงๆอย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบ
แม่ใจดีมาก
ใจดีมาก
แล้วเคยทำผิดโดนแม่ด่าป่ะ
แม่ส่วนใหญ่แม่จะไม่ด่าแต่แม่จะบอกว่าเต็มที่ลูกค้ามาดูแลให้เต็มที่ อันนี้แค่ยังไม่ถึงเสี้ยวครึ่งของแม่เลย
แล้วเขา energy มาจากไหนวันๆเขากลับบ้านกี่โมงกี่ยาม energy เขามาจากไหน
โอ้โหหนูก็เป็นห่วงแม่เรื่องนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเขาอยู่กับหนูเขายันหว่างก็มีแบบว่าดูแลใช่ดูแลค่ะดูแล
หมายถึงว่าเขาต้องปกป้องเราด้วยถูกไหม
แม่ ใช่ค่ะแม่ปกป้อง
แล้วถามจริงทำงานอย่างเงี้ยเคยเจอลูกค้าที่ใส่ไม่ดีแล้วมันลวนลามเราบ้างไหม
ลวนลามอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบจะมีลูกค้าที่แบบมาประมาณว่าเหมือนจะเทคเราอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบอยากจะมาขอเลี้ยงดูเราแล้วแบบเวลา
ขอเลี้ยงดู
ใช่ครับจะประมาณนั้น แล้วคราวนี้พอแบบลูกค้าเริ่มเมาแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบ เริ่มซ้ายเริ่มขอหอมหน่อย ขอกอดหน่อย ขอแบบลูบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพอจะจบ ที่ร้านเนี้ยเขาก็แบบขอ take กลับบ้านได้ไหม
ไว้แล้วเราทำไงอ่ะ
เราก็แบบว่าอ๋อทางร้านเราแบบ ไม่ให้ใช่ครับไม่มีตรงนั้นครับ
คือคนชอบดูถูกอาชีพพวกเรา รู้สึกยังไงกับคนที่เขาชอบดูถูกอาชีพพวกเรา
สำหรับหนูมองว่าเขาอาจจะมองในมุมแคบ เพราะเขายังไม่ได้เจอตรงนี้ การที่เราดูแลลูกค้าเนี่ยบางคนอกหักมา เสียใจมาแล้วก็รับฟังคอยปลอบคอยอะไรทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมาเขายังมีเพื่อน มันจะมีหลายรูปแบบมาก มันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยลูกค้ากับ host นะ อาจจะเป็นเพื่อนคุยเอ้ยเราเศร้ามาเรามาร้องเพลงด้วยกันเรามาเต้นด้วยกัน mindset จากที่เขาเศร้ามา คือเขาได้รับความสุขไป พอรับฟังปัญหาเขาเราก็แบบช่วยให้เขาแบบว่าหายจากจุดนั้นไปก็คือแบบมีความสุข
มันเหมือนจิตแพทย์ในรูปแบบของการเที่ยวกลางคืน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มันจะอยู่ในเชิง ให้ความสบายใจมากกว่าว่าจะเป็นความสบายใจให้กับลูกค้าคนนั้น ไม่ว่าเขาจะเจออะไรระบายที่ว่านได้นะ ไม่เป็นไรพูดให้ฟังได้ เพราะว่าบางเรื่องอาจจะไม่กล้าที่จะพูดกับคนอื่น
แล้วชีวิตจริงอย่างเงี้ยมีแฟนกันไหม
อะไรนะนี่เธอจะจีบเขาเหรอเธอถึงไปถามเขาแบบนี้
แม่คะ
อะไรคะ
เป็นงานนิดนึงคุณแม่
ขอแทรกนิดนึงบอกเลยลูกชีวิตจริงมีแฟนหรือเปล่าพูดซิ
กำลังหาอยู่ค่ะ
กำลังหา
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ชอบแบบไหนสเปค
อันนี้ก็ได้นะคะ
โอ้ยได้ด้วยได้ด้วย
ไปฮ่องกงแก้บน
สวยไปอีกสวยไปอีก
สวยไปอีกมีแฟนป่ะชีวิตจริง
อ๋อตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ครับ
กำลังดูอยู่ทำไมมันตอบเป็นดาราเหมือนเลยวะ
อันนี้ชีวิตจริงแฟนป่ะมีแฟนป่ะ
ไม่มีค่ะ
มีไหม
มีเป็นบางวันมีเป็นบางวัน
ชอบคำพูดนี้มีเป็นบางวันเนอะ
เอาล่ะเอาล่ะนี่คืออย่างที่บอกแม่คือการมาตรงนี้หนูแอบไปคุยกับพี่เอมาใครที่เหงาหรือว่าใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยวใจมันเศร้าเหลือเกินมันยาว มาร้านเนี้ยก็คือแบบว่าไม่เหงาแน่นอนเพราะว่านอกจากน้องเขาจะ service ดีแล้วแบบถึงเครื่องถึงสิ่งแล้วเนี่ยเขาก็มีเกมดีๆอุ้ยขอบคุณมากนะคะ
โอ๊ย
นั่นแหละน้องเขาก็จะแบบว่ามีเกมสนุกแบบว่ามาแบบพาจอยป่าอะไรอะคะแม่
เขาจะอวดว่าเขาเพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์มา
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่าเดี๋ยวเชิญน้องอธิบายเกมหน่อยค่ะเกมนี้คือเกมว่าอะไร
เกมแรกนะคะก็จะเป็นเกมทิชชู่เรานะคะก็จะเป็นคาบปากต่อปาก
ว้าย
พอทิชชู่หมดที่คนไหนนะครับคนนั้นต้องเป็นคนกิน
กินอะไร
กินอะไร
นี่เลยครับนี่เลยครับ
เป็นช็อตเลยครับ
แบ่ง6-6เลยดีป่ะ
ใช่ครับไปสองทีมเลย
แบ่งมาสองทีมเอาเราอยู่ทีมเดียวกันตอนนี้เราเป็นศัตรูกันแล้วนะเรียบร้อยโอเค ไปเลยเอาละ จิ้น เล่น
เขายังไม่ยอม
ว้าย
เกมนี้แม่อยากเล่น
แม่มาเล่นแทนหนูเลยเด้
ไม่เอาไม่กล้า
แม่มาเล่นแทนหนูเลยดิ
เราแพ้เถอะ เพราะว่าเราหมดช้ากว่าเขา
อ๋องั้นเราแพ้นะแล้วใครดื่มโอเคโอเค
โอ
แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่แม่นั่งมองตาปริบๆเพราะว่าสมภารห้ามกินไก่วัดแล้วดูลูกสิมีเสน่ห์ทุกคนเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้ใครอันนี้ใคร
ฝั่งไม่หนิงค่ะ
เอ้า ตะ เดี๋ยวหมายถึงเราแพ้เอ้าแล้วพวกมึงเล่นกันยังไงให้แพ้วะ
พี่หนิงแหละสนใจแต่พี่มันอยู่
กินแทนหน่อย เอาเชิญกินแทนหน่อยกินแทนหน่อยเห็นไหมเห็นไหมน้องๆน่ารักกับแม่เขากินแทนหนูด้วยอ่ะ
พอทำท่าแล้วเดี๋ยวที่นี่เป็นกระคอเป็นไงอ้วก ใช่ใต้โต๊ะไหมใต้โต๊ะมีที่อ้วก
ไม่ยังไงนะแม่คอแข็งทำไงนะ
คอแข็งตรงนี้
อ๋อ อย่างนี้
แล้วก็อ้วกอ้วกเสร็จแล้วก็นอนอยู่ตรงโต๊ะเวียน
อย่างนี้วันหลังหนูไปเที่ยวกับเพื่อนหนูหนูจะแบบกินแข่งกันเด็ก
เกมต่อไปเกมต่อไปฝั่งนี้นำ1-0 1-0นะ
0
ก็จะเป็นเกมเต่านะครับ อันนี้รอบนี้จะเป็นเล่นสองทีมเหมือนเดิมอันนี้แบ่งทีมนะครับ
แกได้พูดดีแล้วเราแพ้ไปแล้วนะ
เราทอยเต่าใช่ไหมครับ แล้วเกิดออกมา6กับ1 1จะต้องเอาออก ส่วน6เราต้องให้กระบอกต่อไป ถ้าใครหมดก่อนครับ ก็คือเราชนะ คนที่ยังไม่หมดก็คือกินครับ
โอเคมา
พี่หนิงเล่นกับพี่เขาเลยครับ
มาไก่ซิมาโดโดโดซิมาโดโดโดเซเลยองเฮ้ย
ไปเรา
ไป
ไป
ไปไป
อะไร
ได้หนึ่งหยิบออกหนึ่งเราหยิบออกหนึ่งหยิบออกครับ
หนึ่งหยิบออก
ถ้าเกิดว่ามีหกให้เพื่อนอันนี้ไม่มี
ไม่มีหก
ก็คือเขย่า
ไป
ไปเปิดเลยปึ๊บ จบแล้ว
อันนี้พี่หนิงหยิบออกใช่ไหมครับ
พี่หนิงปุ๊บอันนี้ไปหาพี่หนิง
เราหมดแล้ว ถ้าพี่หนิงมี6อ่ะมาให้เรามันจะสลับกัน
เอ้าทำไมพวกมันล่ะ
อาริกาโตโกไซมัสค่ะ2-0เอาฝั่งโน้นเดิมฝั่งโน้นเดิม
ขนาดนี้เช็ดไปทั้งล่าง
อ้าววันนี้แม่มาเองเหรอ โชว์เทคนิคลับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไปเที่ยวกับพี่หนิงปณิตาบ่อยๆนะคะเขาใช้เทคนิคนี้นะคะ
พอละพีวะพามันมาเที่ยวแล้วมันยังเล่นอย่างนี้อีกเลย อ่ะเกมสุดท้าย
จะเป็นเกมทาโร่นะครับคล้าย
นี่เลือกเกมให้มันชนะหน่อย
ไม่ยังคาดหวัง
ไม่เกมนี้เราอาจจะชนะก็ได้ครับพี่เชื่อดู
ยังไง
จะเป็นเกมทาโร่นะครับคล้ายแบบว่าทิชชู่นิดนึงก็คืออาจจะมีการแบบกัดออกทีละนิดทีละนิดใครที่หมดก่อนก็คือชนะโอเคนะครับ
ไม่หยิบกินเลยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับต้องปากต่อปาก
เนี่ยเหรออันนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ยมันจะแฟร์ที่ไหนเราแล้วถ้ามันไม่เส้นมันไม่เท่ากันอ่ะ
เราก็ดึงออกไปเลยครับพี่เนี่ยให้มันเท่ากัน
เออใช่ว่ะ
เอาหมดก่อนชนะใช่ไหม
อ่ะ
หมดเหลือน้อยสุด
เหลือน้อยสุดชนะใช่ไหม
อันนี้ เราวัดที่เซนติเมตร
มาเริ่มฝั่งนี้
มาทำให้มันขาดลอยมันแค่นิดเดียวจริงๆตรงอื่นอาจจะไม่ต้อง
อะไรนะ
และจะทำให้รู้ว่าขาดลอยมันเป็นยังไง
ดีดีไอ้เปียดีดี
เร็วเร็วอีกนิดนึง
ไปให้เหลือถึงคน
เร็ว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 อะไรเดี๋ยวคือยังไงสุดท้ายแล้วจะมาสมัครเป็นลูกสะใภ้หรือจะมาเป็นเขาเรียกว่าลูกสะใภ้หรืออะไรนะลูกเขยหรือจะเป็นลูกเขยจะมาเป็นลูกสะใภ้หรือ
แม่หนูอยากมีผัวหนูไม่ได้จะเอาเมียแม่เขาต้องเป็นลูกเขย
อ๋อเขาต้องเป็นลูกเขย
ต้องเหลือคนสุดท้ายไหม
มันต้องเหลือถึงคนสุดท้ายไหมหรือว่ามันหมดที่หนูได้
ก็เนี่ยงั้นอย่างนี้เราชนะแล้วเนี่ย
ต้องให้เหลือ
อ้าวต้องให้ครบคนไม่บอกอ่ะ
อ้าวต้องให้ครบคนไม่บอกอ่ะ
เหลือได้ไง
นี่วัดเซนติเมตร
สู้เขาดิ
คนสุดท้าย
เป็นคนสุดท้าย
ไม่เป็นไรครับเราชนะแค่เกมนี้ไม่เป็นไรไม่ของเรา
เอออ่ะกินเลย
อ่ะมาชน
เดี๋ยว
ทีมแพ้มีเซอร์ไพรส์
โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะของทีมแพ้เหรอ
ไม่ทีมพี่หนิงแพ้
เพราะว่าเรา 2-1
เพราะเรา 2-1 ทีมนู้นน่ะแพ้
อ้าวมาแล้วโบ๊ะมาภารกิจฉันสำเร็จแล้วจ้ะปล่อยนางจอยไปเลยจ้าได้เวลากลับไปกกลูกแล้ว ได้เดี๋ยวก่อนนะแม่เอหนูขอบคุณนะที่ให้หนูมาถ่ายที่ร้าน Only Friends Bangkok ทุกคนมาเที่ยวที่ร้าน Only Friends Bangkok ของแม่เอได้นะบอกเลยว่าที่นี่สนุกมากที่นี่มีแต่ความแบบน่ารักความสนุกสนานเครียดก็มาเที่ยวได้เราลืมภาพอะไรที่มันจำเกี่ยวกับเรื่องการมาเที่ยวสถานที่แบบนี้แล้วก็บอกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบกดคนดูถูกคนอะไรเงี้ยเด็กทุกคนที่ทำงานที่นี่ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองวันนี้ขอบคุณแม่เอขอบคุณน้องๆขอบคุณทุกคนนะขอขอบคุณหน้าร้านขอบคุณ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 ไปแล้วถึงเวลากลับบ้านไปดูนิลินแล้วไปแล้วบาย จำไงอ่ะ
แม่พวกหนูก็ช่วยไม่ได้นะเพราะแม่เวรกรรมตามสนองพวกหนูไปแล้วนะ bye bye จ้า bye bye เอาไงดีไกด์พี่หนิงหนีกลับแล้ว
เข้ามาแกงแล้วหนีกลับก่อนคืองงมากแต่ว่า ไม่เป็นไรพอดีว่า มาแล้วคุ้มคือสนุกมากที่นี่สนุกมากแต่ว่าโทษฐานที่แกงก็คือแกไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ เหลือ EP หน้าเจอกันแน่ค่ะแม่หนิงปณิตาเจอกันเลย